สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันจันทร์นะครับสีเหลืองนะครับ วันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ หุ้นไทยรอบแรกนะครับรอบเช้านี่ก็ประมาณสัก สิบโมงห้านาทีนะครับ สิบโมงห้านาทีนะท่านที่เข้ามาใหม่หรือเก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับจะได้ไม่ต้องค้นหายากนะเอ๊ะหุ้นไทยเช้ามาแล้วยังหุ้นไทยบ่ายมาแล้วยังหุ้นไทยเย็นมาแล้วยังไม่ต้องค้นนะครับมันมาเองเลยเวลาเราเปิด YouTube ออกมานะครับเปิด YouTube ขึ้นมามันก็จะแจ้งเตือนว่ามากี่คลิปกี่คลิปจากช่อง vip tammada นะครับประมาณนี้เวลาเอาเอาคลิปใหม่ๆลงมันจะมาหมดเลยอืมเราจะเปิดดูไม่ดูเอออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ต้องดูดีกว่าอะไรเงี้ย เอออันนี้มาแล้วอืมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่อยดูอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราจะเปิดดูแล้วแต่จะสะดวกนะครับอืมท่านที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีวีทรัพย์ ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเอาวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมนะ อืมวันนี้นะครับ อืม หุ้นไทยเช้านะครับวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นไทยเช้านะ สิบ สิบโมงห้านาทีนะครับออกนะ เด่นบนนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขสูงนะอืมเลขสูงนะครับ ส่วนเด่นบนล่างอันนี้เหมือนกันนะครับเจ็ดแปดเก้านะตรงกันนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับประมาณนี้ เจ็ดอะไรคะนี่เอามาดูสิ สีเหลืองนะครับเน้นที่เจ็ดนะก็ ขีดเส้นใต้หน่อยเน้นที่เจ็ดนะครับ แปดเก้านะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับประมาณนี้นะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้านะครับ ส่วนชุดวินนะครับสองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะประมาณนี้นะครับชุดวินนะครับเอามาดูใกล้ๆสักหน่อยอ่า อืม ตามนี้นะครับ เด่นนะครับเด่น เจ็ดนะครับรองเก้านะ ถ้าจะเด่นหน่อยก็เจ็ดสองเจ็ดสี่นะ เก้าสองเก้าสี่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็เจ็ดสามกับเก้าสามนะครับอันนี้เด่นนะเด่นสุดนะครับในวงกลมนะตัวรองก็คือไม่ได้วงกลมนะครับส่วนสายลูดสายวิ่งใครจะลูดก็ลูดที่เจ็ดเป็นหลักนะครับเก้าเป็นตัวรองนะครับส่วนแปด พิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ พิจารณาดูนะครับ อันนี้คือชุดวินนะ ชุดวินนะครับใครชอบวินก็จัดไปนะครับประมาณนี้ใครจะเติมเลขใส่อีกก็ได้เอ๊ะมันหกตัวมันน้อยไป ใส่อีกสักสี่ตัว <laughs> ใส่อีกสี่ตัวก็เป็นสิบตัวพอดีไม่ต้องไปจับเลย รุ่นลมก็ยัง เข้าว่างั้นเถอะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่นะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 โชคดีโชคดีแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ